You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงหุ้นตัวใหม่ครับสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับเชิญตัวอมตะแล้วก็อมตะเวียดนามเลยครับ
ได้ครับก็เมื่อวานนี้มี Opportunity Day ของอมตะเวียดนามนะครับที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับจริงๆปกติตอนแรกเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่เพราะปกตินะก็จะเป็นการให้ข้อมูลสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีต แต่ว่าก็ผิดคาดนะครับเมื่อวานนี้บริษัทให้ Outlook ในปีนี้เนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรแล้วก็ฟังดูแล้วก็ดูค่อนข้างเป็น positive นะครับ แบ่งเป็น2ส่วนละกันส่วนที่1ก็คือเป็นภาพเศรษฐกิจเวียดนามนะครับกับเรื่องที่2ก็คือตัวของเขาเองว่าเขามองตัวเองยังไงนะครับ ในส่วนของเศรษฐกิจเวียดนามเองเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าปีนี้เขาน่าจะมีการฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากที่ปี20กับ21เนี่ย GDP เขาลดลงไปต่ำกว่า 3% ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาอยู่ประมาณสัก 6% 7% มาตลอดนะครับก็เป็นคนที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดแต่ว่าพอมาเจอโควิดเนี่ยก็หายไปเยอะนะครับแต่ว่าปีนี้เองเนี่ยด้วยสถานการณ์ที่พลิกฟื้นในหลายๆภาคส่วนนะครับ ทั้งในเรื่องของ domestic consumption ก็ดีนะครับ stimulus package จากทางรัฐบาลก็ดีเขาเตรียมเงิน15ล้าน15,000 ล้านก็คือ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการที่จะบูสต์เศรษฐกิจก็ประมาณสัก 500,000 ล้านบาทในปีนี้ปีหน้านะครับแล้วก็เรื่อง FDI ที่แข็งแกร่งจากข้อตกลงทางเศรษฐกิจของเขาที่มีค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ทำให้ GDP ในปีนี้เขาก็มองโตประมาณสัก 6 ถึง 6.5% อันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับเมื่อวานนี้ดูข่าวล่าสุดก็ทางภาครัฐก็มองระดับ 7% เพราะฉะนั้น ในเรื่องของตรงนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างชัดว่าเศรษฐกิจดีแล้วก็ถ้าเกิดมาดูในเรื่องของ Impact จากโควิดก็ถือว่าเขาติดกันเยอะนะวันหนึ่งเนี่ยเคยขึ้นไปสูงสุด
อืม
200,000 กลางๆรายต่อวันล่าสุดยังลงมาก็ลงมาเหลือแสนกลางๆถือว่าเยอะกว่าเมืองไทยเยอะแต่ว่าถ้ามาดูอัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ระดับประมาณสัก 60-70 คนต่อวันซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยเพราะเนี่ยเมื่อวันที่16มีนาที่ผ่านมาทางภาครัฐเขาก็เลยเปิดประเทศ นะครับก็คือคนที่เข้าไปในประเทศเขาไม่ต้องกักตัวละ นะครับก็มีผล
อืม
RT-PCR เนี่ย72 ชั่วโมงก่อนเข้าหรือว่าถ้าใครไม่มีเข้าไปก็ทำ rapid test แล้วก็เข้าได้เลยนะครับก็เป็น self monitoring ไปนะเพราะเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวของเขาให้กลับมาก็เป็นตัว boost อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นภาพ outlook ในส่วนของตัวเศรษฐกิจเนี่ยดูโอเค คราวนี้ในมุมของตัวเขาเองล่ะทุกๆนิคม ของเขาในปีนี้เนี่ยก็จะมี development ในเชิงบวกนะครับอย่างฮาลองซึ่งอยู่ภาคเหนือซึ่งปีที่แล้วก็เป็นตัว driver หลัก ของเขาเพราะว่าเขาขายพื้นที่ให้จิงโกโซล่าไป300กว่าไร่เศษแล้วก็โอนหมดเลยด้วยนะครับภายในปีที่แล้วแล้วก็เป็นตัว boost ที่สำคัญที่ทำให้กำไรของอมตะวีเนี่ยทำ record high นะครับตั้งแต่เข้าตลาดมาเลย600กว่าล้านในปีที่แล้ว ปีนี้เขาคิดว่าน่าจะขายได้ในระดับเดิมนะครับประมาณสัก50เฮกตาร์นะครับ มีลูกค้าเข้ามาคุยละเป็น automotive นะครับรายใหญ่ก็เขาไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าทั้งปีเนี่ยเท่าเดิม แต่สิ่งที่สำคัญในปีนี้ที่เห็นภาพชัดก็คือที่เบียนหัวซึ่งเป็นนิคมเดิมเริ่มต้นของเขาเนี่ยในภาคใต้ใกล้โฮจิมินห์เนี่ย มันมีการทำ activity 3 อย่าง ก็คือที่ดินที่ขายปีที่แล้ว75ไร่ใน commercial zone เนี่ยปีนี้จะโอนกรรมสิทธิ์นะครับตรงนี้เนี่ยราคาแพงมากนะครับเพราะว่าเป็นทำการพาณิชย์ก็เราก็มองประมาณสักพันล้านในส่วนรายได้ซึ่งบริษัทไม่ได้บอกนะครับว่าประมาณเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าสูงกว่าที่ดินปกติเนี่ย 4-5 เท่านะครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของตัวที่สำคัญคือการขายโรงงาน Ready Build Factory เขาก็มีการขายปีที่แล้วไป8โรง แล้วก็บันทึกกำไรมา450ล้าน ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากปีนี้ยังเหลือ25โรงซึ่งก็เป็นคนซื้อรายเดิมกำลังพูดคุยกันอยู่ ถ้าขายได้เนี่ยเราก็ประเมินในเบื้องต้นนะครับบนพื้นที่ต่อตารางเมตร กำไรต่อตารางเมตรที่เท่ากันกับปีที่แล้วเนี่ยก็จะได้กำไรพันกว่าล้าน ซึ่งพันกว่าล้านแค่รายการนี้รายการเดียวก็เกินกำไรปีที่แล้วทั้งปีไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีพัฒนาการเชิงบวกมากๆรวมถึง
อืม
ในส่วนของตัวการมันจะมีเฟสใหม่20เฮกตาร์นะครับเขาก็มีลูกค้าเข้ามารอแล้วครึ่งหนึ่งก็กำลังขอใบอนุญาตอยู่ครับส่วนอีกอันนึงที่ลองถันซึ่งรอมา 4-5 ปีนะครับยังไม่ได้ license สักทีเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ license แล้วนะครับปีนี้จะเริ่มขายได้แล้วซึ่งอันนี้
อ๋อ อา
นิคมนี้ถือว่าเป็นนิคมที่เรารอคอยกันอยู่เพราะว่า
ชูโรงอืม
มันเหมือนกับถ้าจำกันได้มันเหมือนกับอมตะนครหรือว่าอมตะชลบุรีคือใกล้สนามบินแล้วก็ใกล้เมืองหลวงก็คือใกล้กรุงเทพส่วนตัวเนี้ยลองทันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเบียนหัวแหละแต่ว่ามันใกล้กับโฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็ใกล้กับสนามบินใหม่
อืม
นะครับก็คือลองทัน New International Airport เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการปลดล็อกเริ่มขายได้เนี่ย ก็ทำให้ในส่วนตรงนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรหน่วยส่วนของการสร้างผลกำไรให้กับตัวบริษัทได้อีกระยะยาวซึ่งใน report ใน figure 10เนี่ยก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดของโครงการนี้ณขณะนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะเป็นข่าวบวกที่เข้ามาในทุกๆนิคมที่มีอยู่นะครับก็ short term ก็คงจะเป็น progress ของตัวการขายโรงงานให้เช่าแหละว่าถ้ามันเข้าทันใน Q1 ก็จะมีกำไรที่เข้ามาแล้วก็ทำให้กำไรของตัวอมตะ V ปีนี้เนี่ยโดดเด่น ซึ่งในมุมของตัวอมตะเองนะครับตัวแม่เนี่ยการที่เขาถือหุ้นในอมตะ VN 13% significant improve ของอมตะ VN หรือว่าอมตะ V เนี่ยก็จะส่งผลบวกมากๆต่ออมตะตัวแม่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราทำให้ดูใน figure ที่ 9 นะครับเกี่ยวกับ contribution ของเขาเนี่ยอย่างปีที่แล้วปี 2021 เนี่ยกำไรอมตะ 1,400 ล้านเนี่ยมาจากอมตะ VN เนี่ย500 ล้าน ส่วนตัวเขา 900 นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าทุกอย่างที่อมตะ
อืม
V เขาคาดหวังไว้คือปีนี้สรุปคือเขาคาดหวังรายได้โตมากกว่า 100% จากปีที่แล้วนะครับเราทำไว้โต 60% อยู่ ส่วนกำไรเนี่ยเราทำ flat นะครับเพราะว่าในมุมของการขาย asset 25 โรงเนี่ย ตัวคลังสินค้าเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่เข้าไปในประมาณการ เพราะฉะนั้นหมายความว่า
อืม
ในมุมของ proportion เนี่ยของตัวนี้มันก็มี upside ว่าถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ย มันจะได้โตมากกว่าเท่าตัวนะก็จะมีเข้ามาอีก 500 กว่าล้านเพราะฉะนั้นกำไรปีนี้ของอมตะก็คงจะเกิน 2,000 ล้าน ถ้าในส่วนของ activity ต่างๆในเวียดนามเนี่ยมันมาตามที่เขาคาดหวังจริงๆนะครับเพราะเนี่ยมันก็ทั้งแม่ทั้งลูกแหละก็คงจะมาได้ดีตามสิ่งที่กำลังรออยู่ก็ประมาณนี้ครับบอมครับ
ได้ครับพี่โจผมถามคำถามเร็วเลยครับถามว่าสมมุติว่าอมตะ V ถึงเลเวลประมาณไหนและสะท้อนเข้ามาในตัวอมตะและอมตะถึงเลเวลประมาณไหนพี่โจจะเริ่มมีการลดเรื่องของ discount holding ลงและจะเป็นการเพิ่ม upside ครับพี่มันจะมีเป็น trigger ไหนที่ส่วนมากนักวิเคราะห์โดยเฉพาะอย่างที่พี่โจที่มีประสบการณ์อย่างนี้อยู่แล้วพี่โจคิดว่า
อ๋อ
trigger ไหนครับ
จริงๆทุกวันนี้ ในงานประเมินตัวมูลค่าเนี่ย เราใช้เป็น
อืม
discount to NAV รวม ของตัวอมตะแม่เรายังไม่ได้แบ่งแยกย่อย
ใช่ครับ อืม
ระหว่างลูกกับแม่แต่ว่าถ้าเกิดบอมดูในรายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขากำไร
ครับ อืม
ระดับตรงเนี้ยมันประมาณสัก70กว่าสตางค์
ครับ
ต่อหุ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เทรด PE อยู่เนี่ยประมาณสัก10เท่า สำหรับตัวลูกขณะที่ตัวแม่เนี่ยเทรดอยู่ประมาณสัก
อืม
ถ้าดูกำไรปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก17เท่าเพราะฉะนั้นตัวลูกเนี่ยยังถือว่าเทรดต่ำกว่าตัวแม่เนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมตรงนี้เองถ้าเกิด
ครับ อืม
to be fair ถ้าแบ่งแยกจริงๆแล้วก็กำไร new high ของอมตะ V ไปเรื่อยๆเนี่ยปีหน้านะครับถ้าปีนี้เขาทำได้ตามนั้นเนี่ยก็คงจะมีการ break ออกมาเพราะว่ามันก็ถือว่า
อืม
significant แล้วพอสมควรแล้วก็น่าจะเพิ่มตัว value ให้กับทางตัวแม่ได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคนะครับมาสู่กลยุทธ์การลงทุนกันนะครับวันนี้ผมพยายามจะ wrap up ให้ เนื้อหาที่ได้ประโยชน์พอสมควรนะครับ มากันในประเด็นแรกก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัว curve ที่ผมติดให้กับนักลงทุนไว้นะครับว่าอย่างปัจจุบันตอนนี้ นะครับ ตัวอัตราผลตอบแทนของตัวพันธบัตรตัวฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยนะครับหรือว่าตัว bond yield 10 ปีเนี่ยนะครับก็คือซ้อนผ่านกราฟสีฟ้านะครับซึ่งคุณจะเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณดูกราฟฟ้ากับกราฟขาวนะครับมันจะมาในทิศทางตรงข้ามกันนะครับความหมายคือเวลา bond yield เนี่ยมันมีการปรับตัวลงเนี่ยนะครับหุ้นหรือว่า S&P Index เนี่ยมันก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็เวลา bond yield มันมีการปรับตัวขึ้นในช่วงนี้เห็นไหมครับก็จะมีการปรับตัวลงนะครับช่วงเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นภาพอย่างนี้ตลอดเลย นี่คือเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการที่มีการอัดฉีด QE มาเห็นไหมครับตั้งแต่ช่วง ไตรมาส 1 ปี 2021 จนถึงปัจจุบันตอนนี้ นะครับว่าอันนี้มันก็จะเป็นตามทฤษฎีของ earning yield gap ถูกไหมว่าถ้า yield ขึ้นเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นการกดส่วน earning yield gap ให้มันกดลงมาหุ้นมันก็จะมีความน่าสนใจลดลงนะแต่ว่าตอนนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยภาพมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นภาพมันขึ้นคู่ นะครับซึ่งมันขึ้นคู่ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าอันนี้มันจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของประเทศอเมริกานะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีความกังวลว่าไอ้ภาวะ inverted yield curve เนี่ยนะครับมันต้องมองทั้ง2ภาวะคือ2ปีกับ10ปีแต่ตอนนี้ขออะไรก็ได้อะคือแต่ว่าตอนนี้2ปีคุณกดไม่ลงอยู่แล้วนะฟังดีๆ นะครับ2ปีคุณกดไม่ลงอยู่แล้วเพราะตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาเฟดบอก6บอก7ไอ้นี่ ทางฝั่งของ Fed Fund Future บอก8บอก9ไปแล้วแล้วเผลอๆจะแตะ10ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น2ปีอ่ะเหมือนมันจะมุ่งหน้าขึ้นไปแบบเรียน 2.3 2.4 2.5 นะครับจาก 0.5 นะทุนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาทีเดียว 2% 200 basis point อ่ะเพราะฉะนั้น2ปีอ่ะคุณกดไม่ลงแน่นอนในระยะสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ทำให้เลี่ยงไม่ให้มันเกิด inverted yield curve 2 ปีมันขึ้นอยู่แล้วมันกดไม่ลงคุณก็ต้องพยายามทำให้10 ปีมันขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อเลี่ยงไม่ให้2/10มันติดลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้า10 ปีมันขึ้นน่ะแล้วมันเลี่ยงไม่ให้2/10 ปีมันติดลบอ่ะตลาดหุ้นมันก็ตีความไปในเชิงบวกเพราะว่าถ้ามันติดลบตลาดหุ้นจะตีความไปในเชิงลบในฝั่งของตัว sentiment ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นการอธิบายภาพว่าเฮ้ยถ้า10 ปีมันขึ้นตอนนี้คือมันจะขึ้นมันจะเป็นระยะสั้นๆที่พอดาวหุ้นมันขึ้นน่ะหรือว่าฟ้ามันขึ้นน่ะขาวมันจะขึ้นตามอันนี้ผมพอดีมันมีคนถามผมเข้ามาผมก็เลยอธิบาย logic ให้ฟังว่ามันเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของเขามันไม่สามารถเอามาใช้ในไทยกับอเมริกาได้เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนในเดือนพฤษภาคมเนี่ยหุ้นของอเมริกามันจะขึ้นลงเนี่ยตาม bond yield ในระยะสั้นๆไปก่อน นะครับอ่ะแล้วมาถัดกันแล้วมีคนถามผมว่าแล้วต่อจากนี้มันเป็นยังไงนะครับต่อจากนี้มันจะเป็นภาพนี้นะครับก็คือ1นะครับกราฟนี้ก็จะเป็นกราฟที่อธิบายภาพให้เห็นว่าปัจจุบันตอนนี้ effective rate อยู่ 0.33 นะครับก็มีการประมาณการกันไว้นะครับว่าในวันที่ 4 พฤษภาคม และวันที่ 15 มิถุนายนเนี่ยตอนนี้ตลาดมันมีความตีความไปลักษณะประมาณว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันมีโอกาสขึ้น 50 basis point อย่างต่ำๆความหมายคือ 2 ครั้งนี้ขึ้น 75 basis point แต่ ถามว่ามีโอกาสในการขึ้นมากกว่านั้นไหมต้องบอกว่ามี นะครับถามว่ามีโอกาสในการขึ้นมากกว่านั้นไหมต้องบอกว่ามีนะเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับ มันอยู่แป๊บนึงนะครับ นะครับมันอยู่เพิ่มขึ้นประมาณ4ครั้งแล้วนะครับคุณอาจฟังลองดูตรงนี้ลองดูตัวเลขนี้นะครับผม อธิบายเร็วๆก็คือ 1.22 เนี่ยเห็นไหมครับ 1.22 เนี่ยคือ สิ้นสุดมิถุนายนนะครับเขามีการประมาณกันไว้ว่าสิ้นสุดมิถุนาเนี่ยจะขึ้น 1.22 ปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ 0.33 ความหมายคืออะไรครับมันอยู่ส่วนต่างคืออะไรตอนนี้ effective rate อยู่ 0.33 0.0 0.08 มา2 25 basis point ก็คือ 0.33 นะแต่ว่า implied rate นะวันที่ 15 มิถุนายน อีก 2 ครั้งข้างหน้าเขาบอกว่ามันจะอยู่ 1.22 ส่วนต่างคือเท่าไหร่ครับคือ 0.9 0.9 คืออะไรครับความหมายคือมันอยู่ระหว่าง 75 กับ 100 ถูกไหม 75 คือขึ้น 3 ครั้ง 100 คือขึ้น 4 ครั้งแต่ตอนนี้มันเกียร์มาในทาง 0.9 แล้วความหมายคือมันเชื่อว่ามันจะขึ้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปประมาณ 4 ครั้งแล้วคือ 3 ครั้งอะ price in 100% แต่ถ้ามันขึ้น 4 ครั้งความหมายคือก็คือขึ้น 50 pip 2 ครั้งติดต่อกันซึ่งตอนนี้ตลาดตีความมาในทางนั้นแล้ว นะครับตีความมาในทางนั้นแล้วและถ้านับ year end 2022 วันที่ 14 ธันวาคม ขึ้นอีก 8 ครั้งครับ dot plot บอก 6 อันนี้คือขึ้นอีกนะขึ้นไปแล้ว 1 คือขึ้นอีก 8 นะครับคนก็ถามว่าโอ้โหเฮ้ยไหวเหรอนะครับก็เปิดภาพไปดูต่อกันนะครับว่าแล้วเป็นยังไงต่อ อันนั้นคือ Fed Fund Future ยูโรดอลลาร์บอกเหมือนกันว่าระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ hawkish แน่นอน แต่ hawkish รอบนี้คือขึ้นเพื่อลงต่อคุณลองดูกราฟยูโรดอลลาร์ในแง่ของเดือนกลางเดือน 2023 ครับเดือนมิถุนายนเห็นไหมครับว่าล่าสุดปรับตัวลงแล้ว นะครับหลายคนพูดถึงว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่ปรับตัวลงแล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับดิ่งลงมาเลย เส้นสีน้ำเงินที่ปรับตัวลงมาคืออะไรเส้นสีน้ำเงินคือยูโรดอลลาร์ implied rate hike ในแง่ของ 2023 ก็คือไม่ได้ขึ้นละลงแทน เห็นไหมครับความหมายกล่าวโดยสรุปเลยคือระยะสั้นๆ hawkish แน่นอน50 pip 50 pip มีโอกาสสูงมากปีนี้ขึ้น 8 แต่ปี 2023 จากเฟดบอกว่าจะไปแฟด2024 อันนี้มันเร็วกว่าที่คาดการไว้เกือบ 12 เดือนเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปไง dot plot นี่ตอนนี้คือแบบมันค่อนข้างจะใช้การไม่ค่อยได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันขึ้นอันเพื่อลงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นฟังดีๆนะกราฟแรกระยะสั้นๆขึ้นแรงขึ้นแรงๆเร็วๆระยะกลางนะมันจะลงความหมายคือกราฟ นักลงทุน กราฟนี้เป็นกราฟที่หลายคนอาจจะยังงงๆแล้วผมจะใช้เวลาประมาณ10นาทีอธิบายนะครับกราฟนี้เป็นกราฟที่ผมจะอธิบายว่าเฮ้ยทุกคนมีความกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดภาวะ inverted yield curve เนี่ยนะมันจะมีความกังวลต่อตลาดหุ้นแล้วมันลิงก์ที่เศรษฐกิจไหมนะครับก็ต้องบอกว่า ก็ถามว่าจริงไหมก็จริงนะครับแล้วก็แล้วแต่คุณเลยจะใช้อะไรใช้3เดือนทับ18เดือนใช้2ปีทับ10ปี3ทับ10 5ทับ10 7ทับ10แต่วันนี้ผมใช้2ปีทับ30ปีเอาให้เห็นภาพระยะสั้นกับระยะยาวไปเลย นะครับ มันอย่างนี้ครับนักลงทุน คือปัจจุบันตอนนี้นะครับเวลากราฟเนี่ยนะครับมันอยู่ในภาวะของ bear flattening เนี่ยนะครับก็คือความหมายของการที่ระยะยาวเนี่ยนะครับมันเริ่มมีการปรับตัวลงนะครับเอ้ยโทษนะครับมันอยู่ในภาวะของไอตัวของ bear flattening นะครับคือกราฟสีฟ้า นะครับคืออย่างนี้ก่อนเวลาการเกิดภาวะของ bear flattening bull steepening อันนี้ผมเปิดให้ดูก่อน นะครับดูจากกราฟนี้ นะครับคือคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่า ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ในภาวะของ bear flattening bear flattening นะครับก็คือกราฟสีกราฟขวาบน นะ bear flattening ความหมายคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นเนี่ย ขึ้นแรงและเร็วกว่าพันธบัตรในระยะยาวนะครับความหมายก็คือ2ปีขึ้นแรงมาก10ปีขึ้นช้าอย่างเมื่อกี้ก็คือ2ปีขึ้นแรง30ปีขึ้นช้าซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไง เพราะตอนนี้ส่วนต่างมันเหลือเท่าไหร่ครับ ส่วนต่างมันเหลือประมาณ13 basis point นะครับส่วนต่างมันเหลือแค่13 basis point ของ2ปีกับของ10ปีเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า2ปีมันขึ้นแรงและเร็วกว่ามันเลยเป็นภาวะ bear flattening ถูกไหม ถูกไหมครับ bear flattening เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยคือปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ในภาวะ bear flattening นะครับบนขวา นะครับแต่ นะครับอีกภาวะหนึ่งที่คนไม่ได้พูดถึง นะครับคือภาวะ bull steepening นะครับคือกราฟนี้คือกราฟล่างซ้าย นะครับบนขวา นะครับแล้วล่างซ้ายก็คือในระยะสั้นๆจะลงแรงกว่าในระยะยาวๆนะครับซึ่ง2ภาวะนี้ผมกำลังจะบอกว่ามันจะเป็นภาพที่เรากำลังจะเจอทั้ง2ภาวะจากภาวะที่เมื่อกี้ผมอ่าน Fed Fund Future ที่ผมบอกกับนักลงทุนว่าระยะสั้นๆจะขึ้นแรงถูกไหม ที่ผมบอกว่าระยะสั้นๆดอกเบี้ยจะขึ้นแรง50 bip 50 bip เพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาวะ bear flattening ถูกไหมแล้วผมบอกกับนักลงทุนว่าปีหน้าเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะลงและมันจะลงแรง เพราะมันมีโอกาสในการเข้าสู่ภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจและตอนนี้ขึ้นเพื่อลงต่อผมก็เลยเอาภาพทั้งหมดเนี่ยมาปรับภาพให้กับนักลงทุนเห็นว่ามันจะเป็นภาวะ bear flattening คือบนขวาแล้วมันจะเป็นภาวะลงไปข้างล่างคือ bull steepening ก็คือระยะสั้นๆมันจะเริ่มกดลงเช่นเดียวกัน และกราฟ2อันมันจะมาประจวบเหมาะกันเป็นกราฟนี้นั่นก็คือเวลาเราจะวัดว่ามีโอกาสที่หุ้นจะลงแรงๆหรือการเกิด recession จริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นภาวะของการเกิด inverted yield curve อยู่อย่างเดียวมันจะต้องแตก inverted yield curve ออกมาดูว่ามันเป็นภาวะ bear flattening และตามด้วย bull สองภาวะนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วค่อยกังวล ไม่ใช่แค่ inverted yield curve อย่างเดียวอย่างที่ผู้คนพูดจริงๆผมยอมรับผมก็เคยพูดเมื่อ3เดือนที่แล้วว่าระวังมันเกิดแต่ผมเห็น 2-3 อาทิตย์นี้ทุกคนพูดหมดผมก็เลยลงรายละเอียดเชิงลึกขึ้นมาว่ามันจะต้องเกิดภาวะ2อันนี้ขึ้นพร้อมๆกันเป็นผสมลงกับการเกิด inverted yield curve คือ1กราฟสีฟ้าจะกดลงมาก่อนก็คือเป็นกราฟ bear flattening ก็คือระยะสั้นขึ้นเร็วกว่าระยะยาวและทำให้โอ spread เนี่ยมันกดลงมา อย่างนี้มันกดลงมาเห็นไหมครับฟ้ากดลงมาฟ้ากดลงมาคือภาวะ bear flattening คือกดลงมาแล้วตามด้วยภาวะ bull steepening ความหมายคือพอกดลงมาแรงๆเศรษฐกิจชะลอตัวภาคการจ้างงานชะลอตัว PMI ชะลอตัว correction zone เข้าสู่ correction zone แล้วพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เฟดจะต้องเร่งลดดอกเบี้ย แล้วเวลาเฟดเร่งลดอัตราดอกเบี้ยและเร่งลดเร็ว2ปีจะลงเร็วกว่า10ปี เพราะฉะนั้นนะครับ10ปีมันก็จะลงเพราะว่าเศรษฐกิจชะลอตัวคนก็ขายหุ้นซื้อพันธบัตรเพราะฉะนั้น10ปีก็เลยลงแต่2ปีที่ลิงก์กับภาวะเฟดมันก็จะลงแรงและเร็วกว่าภาวะมันก็จะเปลี่ยนจาก bear flattening ไปเป็น bull steepening แล้วก็จะเขียวกดลงมาแล้วจากฟ้ากดลงมาแล้วเป็นเขียวขึ้น ภาวะแบบนี้ถ้าเกิด2แบบนี้ขึ้นพร้อมๆกันโอกาสของการเกิดภาวะชะลอตัวเศรษฐกิจจะเริ่มเยอะขึ้น และหุ้นจะลงแรงจากภาวะตรงนั้น ก็คือเป็นกรอบสีแดง เห็นไหมครับฟ้าลงเขียวขึ้นแดง ฟ้าลงเขียวขึ้นตามด้วยแดงฟ้าลงเขียวขึ้นตามด้วยแดง30ปีที่ผ่านมาเป๊ะเป๊ะ3รอบ และรอบนี้ นี่ นะครับก็มาตามดูกันนะครับว่าจริงๆมัน4รอบนะก่อนวันนี้เห็นไหมครับฟ้าลงเขียวขึ้นก็เกิดอีกโควิดเห็นไหมฟ้าลงเขียวขึ้นแล้วตามด้วยแดงเห็นไหมมันเป็น3รอบแล้วและตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะฟ้าลงเหมือนกันแล้วเหลือแค่13 basis เหลือแค่มันไม่ใช่2 10แต่มันคล้ายๆกัน เนี่ย ฟ้ามันก็ลงมาอีกแล้วนะวันนี้ นะครับฟ้ามันก็ลงมาอีกแล้วนี่ เห็นไหมครับวันนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับฟ้ามันลงมาอีกแล้ว นะครับแต่เพียงแค่ว่าเขียวมันยังไม่ได้ขึ้น เห็นไหมเขียวมันยังไม่ได้ขึ้นแล้วมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องกลัวยังไม่ต้องกังวล ผมถึงบอกไงเฮ้ยคนเกิดinverted yield curve กลัวไหมกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่า อันนี้คือเป็นการลงรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มมากขึ้นว่าฟ้ามันลงเนี่ยยังไม่ได้น่ากลัวแต่เดี๋ยวคุณค่อยกลัวตอนเขียวมันขึ้น เพราะฉะนั้นนี่แหละผมก็เลยเป็นการอธิบายภาพจากภาวะพันธบัตรลงมาที่หุ้นให้เห็นภาพวันนี้ผมอธิบายจบแค่นี้ประมาณนี้ก่อน นะครับไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นว่าทำไมผมพูดแบบนี้เพิ่มเติม นะครับแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมต่อนะครับแต่วันนี้ผมก็อธิบายเรื่อง QT ไม่ทันอยู่ดีวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้อธิบายกลยุทธ์ประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อกันในฝั่งของตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ผมเชื่อว่า 2-3 วันนี้เราสามารถเก็งกำไรน้ำมันขาลงได้แล้วเดี๋ยวไปลุ้น OPEC อย่างที่พี่ปุ๊บอกนะครับว่าจะลุ้นถ้ามันเพิ่ม 400,000 จริงๆนะหุ้นน้ำมันลงเลยแน่นอนแล้วอาจจะลงมาทดสอบบริเวณ100เหรียญก็ได้ นะครับมันก็จะมีเรื่องจีนชะลอยุโรปชะลอแล้วก็เรื่อง OPEC เนี่ย31 มีนาเดี๋ยวเจอกันถ้าเพิ่มอันนี้ตอนนี้ตลาดมันเสียงแตกแต่ถ้าเพิ่ม 400,000 มาเร็วจริงๆน้ำมันมีโอกาสลงสูงมากนะครับแล้วถ้าใครถามว่าจะเล่นหุ้น anti commodity นะครับระยะสั้นหน่อยคุณไปดู EPG กับ SCGP นะครับลิงก์ตามสั้นๆได้ถึงแม้ไม่ได้เกี่ยวกับถ่านหินกับอิงกับ HDPE ผ่านจริงๆแต่ว่ามันจะลิงก์ตามนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอาชัวร์ๆหน่อยไม่ต้องลงแรงแต่เวลาขึ้นเนี่ยค่อยๆขึ้นไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนกันคุณเริ่มกลับมาดูโรงไฟฟ้า นะครับอย่างบีกริมเมื่อวานที่ผ่านมาจริงๆวันนี้บีกริมก็จะได้ประโยชน์จากการที่ต้นทุนแก๊สที่มันลงด้วยนะน้ำมันที่มันลงด้วยนะแต่ว่าต้องบอกว่ามันก็คงลงไประดับ 80 เหรียญยากแต่ว่าโหถ้ามัน 120 แล้วมันลงมา100นึงอ่ะมันก็จะมีช็อตได้เก็งกำไรบีกริมช็อตหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะครับว่ามี 3-4 ประเด็นที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าวันนี้ผมสรุปสั้นๆก่อนแล้วกันว่าตอนนี้บีกริมเขาพยายามจะมีการแตกลายแล้วเมื่อวานนี้มีการเซ็น MOU กับ True ในการทำรองรับการทำ Data Center ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ True เขามี Data Center ผมไม่แน่ใจนะว่ามีอยู่ประมาณ 4 แห่งหลักๆแล้วก็จะมีการทำไปในฝั่งภาคตะวันออกนะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้นับว่า True จะ merge กับ DTAC แล้วจะมีการขยายซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้า True ก็เซ็นกับ B.Grimm B.Grimm ก็จะมีโอกาสในการ supply Data Center ให้กับบริษัท Merge and Co ของ True กับMerge and B.Grimm ก็มีโอกาส supply ให้บริษัทใหม่ที่ True กับ DTAC ควบรวมกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะเป็น capacity ที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเทรนด์ของ Data Center ทุกวันนี้ที่มันมีการอัปโหลดข้อมูลทุกอย่างขึ้นไปอยู่ในคลาวด์ผู้ได้เห็นภาพพวกนี้ก็จะมีการจ่ายไฟการจ่ายไฟก็ต้องเป็นการจ่ายไฟแบบมีประสิทธิภาพมี Green Energy มีการลดคาร์บอน นะครับเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าจากวันนี้ถึง 2025 คุณจะเจอ 3 เรื่อง เรื่องแรกเลยคือการขยาย capacity ของ renewable เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการปลูกป่า อันนี้แต่วันนี้ผมไม่ได้พูดถึง แต่ว่าเรื่องปลูกป่านี่ก็คือจะเป็นเรื่องของ carbon capture ถ้าคุณไม่สามารถทำ carbon capture ได้ คุณก็ต้องซื้อเครดิตคาร์บอน ถ้าคุณซื้อเครดิตคาร์บอนไม่ได้ คุณก็ต้องผลิตเอง ถ้าคุณผลิตเองไม่ได้ คุณก็ต้องปลูกป่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจ่ายไฟพวกนี้มันก็ต้องมีไอ้ภาพพวกนี้มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วบริษัทที่มีการส่งออกไปในประเทศต่างๆที่เขาพัฒนาแล้ว คุณจะเจอการ apply ว่าเฮ้ยคุณเนี่ยผลิตของเสียออกมาใน gas emission หรือเปล่า แล้วถ้าคุณทำเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ซื้อของคุณหรือว่าซื้อของคุณในปริมาณที่ลดลง อันนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้ซีเรียสนะครับนักลงทุนอันนี้เป็นเรื่องจริงๆนะเพียงแต่ว่าประเทศไทยตอนนี้มันยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้น หมายถึงว่ามันยังไม่ได้มีใครพูดถึงประเด็นนี้นะครับแล้วผมกำลังจะบอกกับนักลงทุนว่าผมเปิดกราฟนี้ให้กับนักลงทุนดู แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม COP26 มัน solid และมัน valid มาก กราฟเดียวเอาอยู่เลยนะครับ กราฟนี้นะครับเป็นกราฟอุณหภูมิเฉลี่ย นะครับ ของ แอนตาร์กติกานะครับนับเป็นองศาเซลเซียสนะครับคุณลองดูค่าเฉลี่ยเส้นสีน้ำเงิน ค่าเฉลี่ยนี้ย้อนหลังตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2020 นะครับไอ้กราฟตรงนี้คืออุณหภูมิองศาเซลเซียสนะคุณลองดูกราฟสีน้ำเงิน แล้วคุณลองดู band standard deviation แล้วคุณลองดูเส้นสีแดงสิครับ กราฟเดียวเอาอยู่เลยไหมนะครับว่า COP26 จะเข้ามามีบทบาทอย่างมีนัยยะนะครับในการลดการปล่อยของเสียเพื่อ ไม่ให้อุณหภูมิของโลกมันมากไปมากกว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้น COP26 จะลิงก์เข้ามาที่ renewable renewable จะลิงก์เข้ามาที่เครดิตคาร์บอนแล้วเครดิตคาร์บอนบ้านเราที่แบบอยู่ประมาณแบบ0 1เหรียญ2เหรียญต่อตันนะครับต่างประเทศมันเป็น 10 เป็น 20 เป็น 30 นะผมขออนุญาตพูดได้เห็นภาพนะครับแล้ววันวันหนึ่งการซื้อเครดิตคาร์บอนจากบริษัทที่เขาทำ renewable จะมากลับมาถูกโฟกัสอย่างมีนัยสำคัญ บริษัทตอนนี้นะครับเร่ง capacity ในการขยาย capacity เข้าไปส่วนหนึ่งคุณอาจจะเห็น EIRR ที่เฮ้ยทำไม Solar Wind มันอยู่แบบ 12% 10% 11% แต่ถ้าวันหนึ่งต้นทุนที่ไม่ได้มีเลย แต่ว่าขายเครดิตคาร์บอนได้ทันที capacity ของการเพิ่ม EIRR ของบริษัทพวกนี้จะเพิ่มขึ้นมาทันที นะครับ Data Center ทุกอย่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธีมนี้ผมพึงบอกนะว่าผมไม่ได้ call ในระยะสั้นๆ แต่ถ้าใครถือหุ้น 2-3 ปีได้ ผมมองว่าเป็นการเปิดโอกาสซื้อหุ้น renewable ทุกตัว นะครับทุกตัว นะครับติดตามประเด็นนี้ดีๆตอนนี้ผมพูดไปมันยังไม่ solid ผมเชื่อนะครับราคาขายบ้านเรามันยังอยู่แบบหลักหน่วยอยากถูกอยู่ต่างประเทศเทสลาเขาขายกันกี่ตันนะกี่เหรียญต่อตันนะคุณลองไปดูแล้วกันนะครับและวันวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าบ้านพวกเขาอ่ะก็จะมาซื้อจากภูมิภาคบ้านพวกเราเนี่ยแหละแล้วเอาไปขาย นะครับเพราะมันลิงก์สำคัญจริงๆเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้พูดถึงในระยะสั้นผมพูดถึงระยะกลางกับในระยะยาวนะครับ โอเควันนี้ผมให้รายละเอียดประมาณนี้แล้วเดี๋ยว